ได้เข้าเกมมามันเหลืออีก2วินาทีเปิดทันไหมโอ้โห2วิ2วิสุดท้ายกับการเปิดกาชาตู้เพิ่มโอกาสคู่ ก็สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers แต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น อยากจะฟาร์มแบบออฟไลน์แต่ก็ทำไม่ได้ วันนี้ผมมีแอปดีๆจะมานำเสนอ ก็เป็นทางด้านของแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุด แถมยังสามารถฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ได้อีกด้วย ซึ่งทางแอป UgPhone มีระบบที่สามารถปล่อยให้บอทฟาร์มได้ทั้งวัน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด เพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์ แถมยังไม่พอสามารถปิดอินเทอร์เน็ตฟาร์มได้อีกด้วยทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยฟาร์มได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเอง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท สำหรับวิธีในการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android หรือใครจะไปตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้ description ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับผู้ใช้ใหม่สามารถกรอกโค้ด line22 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny อยู่เกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาตามล่าคู่เก่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรกันนมซึ่งโคลาโบในรอบนี้นมที่เป็นท่าสุดเก่งผมบอกกันเลยว่ามันก็ยังมีจุดที่ใช้งานดีเหมือนกัน และตอนที่ผมมาเปิดกาชาผมตู้เพิ่มโอกาสก็ใกล้จะหมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนมเหลือเวลาอีก10 กว่านาทีนมตู้เพิ่มโอกาสก็จะหมดแล้วนมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่า10 กว่านาทีนี้เราจะได้เรนเจอร์หน้าตู้หรือเปล่านมหรือว่าผมจะไม่ได้อะไรเลย เรามาลุ้นกันที่5ตัวแรกกันเลยดีกว่าว่าเราจะเปิดได้ไหม ซึ่งตัวที่ผมอยากจะได้มากที่สุดในรอบนี้ก็จะเป็นตัวของอาเจเทนกะนั่นเองนะผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่ามาโอ้โหได้เป็นมูลชุดฟ้า ตัวแรกของเราก็ได้เรนเจอร์ตัวเกลือมาเลยนะผมมาตั้งแต่ที่ผมเปิดมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะผมยังไม่ได้เรนเจอร์แบบตัวคู่เก่งกับเขาเลยนะผมนี่น่าจะเป็นเดือนแรกนะผมที่ผมน่าจะพูดได้เต็มปากว่าผมเกลือนะผมมาเรามาดูกันเลยว่ารอบนี้จะได้ไหมโอ้โหได้เป็นอมยิ้มองุ่นมานะผมถึงแม้ว่าจะเป็นเรนเจอร์ธาตุน้ำทั้งคู่แต่ก็เป็นเรนเจอร์ที่ไม่ค่อยใช้งานดีแล้วนะผมมาตัวต่อไปขอเป็นอาเจเทนกะเถอะนะผมตอนนี้ผมอยากจะได้อาเจเทนกะจริงๆนะผมเพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเดือนนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยเจมเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อที่ ID Alice นะผมซึ่ง ID Alice ของผมก็ อยากจะได้ตัว damage ธาตุน้ำเก่งๆเข้ามาเสริมทีมอีกเหมือนกันเพราะว่า ID นี้ของผมส่วนใหญ่แล้วผมจะเน้นเป็น Ranger ธาตุน้ำเป็นหลักนั่นเองและถ้าผมเปิดได้ตัวของอาเจเทนกะมาผมก็มีสิทธิ์ที่จะปั้น Ranger ตัวนี้ max เหมือนกันผมตอนนี้เหลือเวลาอีก10 นาทีแล้วผมบอกให้ว่าเราลุ้นมากๆผมลุ้นว่ามันจะออกหรือเปล่าผมว่าเฉพาะช่วงที่แบบตู้กาชามันใกล้จะหมดผมมันมีโอกาสที่จะได้รับ Ranger หน้าตู้ค่อนข้างที่สูงมากๆไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหได้ใบเหลืองมาแต่ไกลเลยผมสำหรับเจ้าตัวของแดนผมไม่ต้องการผมตอนนี้คือต้องการ Ranger ตัวหน้าตู้เท่านั้นผมหรือจะให้เป็นตัวของเคียวกะก็ได้เพราะว่าตัวของเคียวกะเอาไว้เล่นหอคอยได้ดีมากๆเลยผมมาอยากจะได้มากๆโอ้โหแชมเปญ5ตัวสุดท้ายไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าผมสำหรับตั๋วกาชาที่ผมได้มาผมเป็นกิจกรรม SNS Collabo ผมซึ่งใครที่ไปช่วยกันกดแชร์ผมก็จะได้ตั๋วกาชาตรงนี้เลยถ้าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นกิจกรรมยกเซิร์ฟเลยผมที่เขาแจกให้กับเซิร์ฟไทยผมแล้วก็มี FC ทางญี่ปุ่นด้วยผมที่มาคอมเมนต์ญี่ปุ่นบอกว่าได้แค่5ตั๋วผมโอ้โหก็แอบเสียดายเหมือนกันแหละดีนะผมที่ไทยแจกถึง15ตั๋วนะผมแล้วก็เอามาลุ้นตู้กาชานะผมอ่ะอย่างน้อยก็ได้ลุ้นแบบ3ครั้งเลยนะผมมีโอกาสที่จะได้ Ranger ตัวเก่งเหมือนกันนะผมก็เป็นข้อดีของประเทศเราละกันนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่ ID ป้ายม่วงละกันนะผมซึ่ง ID ป้ายม่วงของผมอยากจะได้อาเจเทนกะมากๆนะผมเพราะว่าผมอยากได้เป็นตัว damage นะผมแล้วก็เป็นตัวเสริมทีมอีกหนึ่งตัวเองไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะผมในงบเพียงแค่15ตั๋วนะผมส่วน ruby ผมไม่ได้เปิดแน่นอนเพราะว่าผมจะเก็บให้ถึง 9,999 ruby ผมตอนนี้คือใกล้จะถึงทุกทีแล้วผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะได้อาเจเทนกะหรือเปล่าผมสำหรับ ID ป้ายม่วงของเราโอ้โหเรียบร้อยเลสเตอร์แซลลี่15 ตั๋วแบบนี้เนอะมันก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันต้องแบบขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยเนอะบางทีบางช่วงมันก็ออกแบบง่ายๆเลยแต่ว่าบางช่วงมันก็ออกแบบยากเลยเนอะอย่างผมคือผมเปิดมาตั้งแต่ต้นเดือนคือยังไม่เห็นวี่แววของ Ranger ตัวหน้าตู้เลยเนอะส่วนใหญ่ที่ผมเปิดได้ก็ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ผมเปิดได้แค่ประมาณ 1% ผมตั้งแต่ที่ผมเปิดมาทุกๆ ID ของผมคือโอกาสได้ของผมเพียงแค่ 1% เท่านั้นผมโอ้โหเรียบร้อยฐานยามไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่ ID นี้ละกันผมซึ่งตอนที่ผมเข้าเกมมาผมตู้เพิ่มโอกาสก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่1 นาทีครึ่งผมโอ้โหคือมันจะหมดแล้วผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสตรงนี้ไม่รู้ว่าผมจะเปิดทันหรือเปล่าผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้เจ้าตัวของเคียวกะหรือเทนกะหรือเปล่าในเวลาเพียงแค่1 นาทีสุดท้ายกับตู้เพิ่มโอกาสคู่เก่งผมเพราะว่าหลังจากนี้ตู้เพิ่มโอกาสคู่เก่งก็ไม่น่าจะมาแล้วผมส่วนใหญ่ที่จะมาก็น่าจะเป็นตู้เพิ่มโอกาสแยกผมโอ้โหคือช่วงระยะเวลาเพียงแค่1 นาทีสุดท้ายผมอ่ะตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะออก Ranger หน้าตู้หรือเปล่าหรือว่าจะออก Ranger ตัวเกลือผมก็มาลุ้นกันที่ ID นี้ละกันเพราะว่าผมน่าจะเปิดทันแค่ ID นี้เท่านั้นผมมาโอ้โหหมูป่า ID นี้จะเปิดได้กับเขาหรือเปล่าหรือว่าผมจะต้องเกลือก็ขอให้ได้หน่อยเถอะอาเจเทนกะผมเพราะว่าตู้เพิ่มโอกาสมันจะหมดแล้วมันเหลือเวลาเพียงแค่นาทีเศษๆเองผมที่ตู้เพิ่มโอกาสจะหมดโอ้โหเรียบร้อยเลยได้เป็นสาวน้อยเจ้าของโรงแรมมาโอ้โหตัวนี้ได้เล่นเหมือนกันผมจะเอาไปเล่นคู่กับเรนเจอร์ตัวบินผมสำหรับ ID นี้ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันแหละเดี๋ยวไปเปิดกันต่อที่ ID ถัดไปละกันเดี๋ยวเรามาเปิดกันที่ ID นี้ละกันผมซึ่งตอนที่ผมได้เข้าเกมมามันเหลืออีก2วินาทีเปิดทันไหมโอ้โห2วิ2วิสุดท้ายกับการเปิดกาชาตู้เพิ่มโอกาสคู่เก่งผมไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าผมโอ้โหคือรอบนี้คือ2วิสุดท้ายผมเรียบร้อยได้เป็นบราวมาผมไม่รู้ว่าถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งมันจะเปิดได้หรือเปล่าผมหรือว่าตู้เพิ่มโอกาสมันจะหมดก่อนผมนี่หมดระยะเวลาการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้โหคือเปิดช่วงนี้คือมันสุ่มเสี่ยงจริงๆเลยนะผมสำหรับตู้เพิ่มโอกาสในรอบนี้คือตั้งแต่ที่ผมเปิดกาชามาผมรอบนี้คือรอบแรกเลยนะผมที่ผมเปิดกาชาแล้วตู้เพิ่มโอกาสมันหมดกระทันหันแบบนี้นะผมอะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้แทนละกันนมโอ้โหคือพลาดไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนมเหลืออีกไม่กี่วินาทีนมที่ผมจะเปิดได้แต่ว่ามันก็ดันหมดไปก่อนนมอะก็แอบเสียดายเหมือนกันไม่รู้ว่าตู้นี้จะได้ตัวของเทนกะหรือเปล่าโอ้โหได้เป็นแม่มดมาถ้าได้เป็นเทนกะผมว่าน่าจะดีกว่านี้นมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะได้หรือเปล่าสำหรับอาเจเทนกะนมคือผมอยากได้มากๆผมสำหรับเรนเจอร์โคลาโบในรอบนี้แต่ว่ามันก็ยังเปิดไม่ได้สักตัวเลยนะผมโอ้โหเรียบร้อยเค้กเฉลิมฉลองมาแบบนี้คือจบเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ID เอลซ่าละกันนะผมอ่ะตั้งแต่ที่ผมเปิดกาชามานะผมไม่ว่าจะเป็นรอบโคลาโบหรือว่ารอบแสงมืดนะผมไม่เคยกดกาชาแล้วแบบตู้เพิ่มโอกาสมันหมดต่อหน้าต่อตาเลยนะผมแล้วก็มันแสดงขึ้นว่าสิ้นสุดการขายแบบนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะผมรอบนี้คือรอบแรกนะผมที่ผมเจออ่ะไม่รู้ว่าหลังจากนี้ผมจะเปิดได้เจ้าตัวของเทนกะกับเคียวกะหรือเปล่านะผมเพราะว่าตอนนี้ในงบของตั๋วกาชาของผมนะผมมีแค่15ใบในทุกๆ ID เท่านั้นนะผมนอกเหนือจากนี้ผมก็ไม่สามารถหาตั๋วกาชามาเปิดได้แล้วนะผมเอาถือซะว่าเป็นการเปิดทิ้งทวนโคลาโบด้วยเลยละกันโอ้โหได้ฮิมาริมาโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วผมเปิดได้ในตู้เพิ่มโอกาสรวมผมก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันสำหรับเจ้าตัวของฮิมาริผมว่าเรนเจอร์ตัวนี้ผมเป็นเรนเจอร์ที่อ่อนที่สุดในรอบนี้แล้วผมแล้วก็โคลาโบในรอบนี้ผมยังไม่ได้รีวิวเลยสักตัวผมเดี๋ยวเราค่อยจับมาเล่นดูละกันผมว่าความสามารถเจ้าตัวของฮิมาริมันจะเก่งขนาดไหนผมว่าตั้งแต่ที่ผมเปิดมาผมเพิ่งจะมาเปิดได้ตอนแบบไปปลายเดือนผมโอ้โหคือนานมากๆกว่าจะเปิดได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อละกันว่าจะได้เรนเจอร์ตัวอื่นเสริมขึ้นมาอีกไหมผมเพราะว่า ID นี้ของผมก็เป็นอีกหนึ่ง ID เลยผมที่อยากจะได้เรนเจอร์ตัวเก่งเข้ามาเสริมทีมผมอยากจะได้มากๆโอ้โหได้เป็นกล่องข้าวมา 5 ตั๋วสุดท้ายมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้หรือเปล่านะผมสำหรับ5ตั๋วสุดท้ายในรอบนี้นะผมก็อยากจะได้จริงๆนะผมสำหรับเจ้าตัวของเทนกะนะผมเพราะเทนกะคือตัวที่เก่งที่สุดในรอบนี้แล้วผมอยากจะเอามาเล่นโอ้โหได้เป็นพนักงานออฟฟิศมานะผมได้เป็น Moon Work from Home นะผมตัวนี้เป็นตัวขยะเลยนะผมเป็นตัวเกลือแห่งวงการเกมเรียบร้อย ID นี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อที่ ID หลักกันเลยละกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่ ID หลักกันเลยละกันผมซึ่ง ID หลักของผมก็กว่าจะได้แบบตั๋วกาชามาก็ลำบากเหมือนกันผมและก่อนหน้านี้ผมได้ทำการเปิดกาชาไปเรียบร้อยแล้วผมสำหรับ ID หลักของผมแล้วก็ได้เรนเจอร์มาตัวหนึ่งผมสำหรับใครที่อยากจะรู้ผมว่าผมได้เรนเจอร์ตัวไหนก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้เลยผมแต่ว่าตอนนี้ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดใน ID นี้ผมไม่ใช่ตัวของเทนกะแล้วผมจะเป็นตัวของเคียวกะนั่นเองซึ่งผมอยากได้เรนเจอร์ตัวนี้เอามาเล่นด่านหอคอยมากๆผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสายว่องไวผมแล้วก็เป็นธาตุไฟด้วยซึ่งบางด่านผมเรนเจอร์ธาตุน้ำมันอาจจะเสียเปรียบผมก็เลยอยากจะได้เรนเจอร์ธาตุไฟเข้ามาเสริมทีมนั่นเองผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เจ้าตัวของเคียวกะหรือเปล่าผมถ้าได้มาเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นในด่านหอคอยแล้วก็เอาไปเล่นสักด่าน200กว่าๆเลยผมสำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหได้เป็นสมชายโอ้โหเรียบร้อยเลยตัวแรกเราได้เป็นสายลับสมชายมาผมมาตัวต่อไปผมขอเป็นอาเจเคียวกะก็ได้หรือจะเป็นอาเจเทนกะก็ได้ผม2ตัวนี้อยากจะได้มากๆผมอยากจะได้เรนเจอร์ทั้ง2ตัวนี้เข้ามาอยู่ในการครอบครองเรียบร้อยโอ้โหได้เป็นตัวแดงๆมาแต่ไกลเลยผมรถคนแอปเปิลมารอบต่อไปผมขอให้ได้เจ้าตัวของอาเจเถอะเพราะว่าตอนนี้อยากจะได้มากๆผมแล้วก็อยากจะเอามาเล่นผ่านหอคอยมากๆโอ้โหเรียบร้อยตะบองเพชรอ่ะก็ตามนี้ละกันผม ID นี้ของผมก็เปิดไปรวมๆแล้วประมาณ200กว่าตัวแล้วผมสำหรับ ID หลักแล้วก็ Ruby ผมก็ได้ทำการเปิดเกียร์หมดแล้วแต่ก็เปิดไม่เคยได้เลยนะผมอ่ะตั้งแต่ที่ผมเปิดมาก็ไม่เคยเปิดได้เลยสักชิ้นนะผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะผมแล้วก็ที่ผมแบบไม่อยากจะพูดถึงเลยนะผมก็คือ collabo ในรอบนี้นะผมจากใจจริงผมเลยนะผมมันเป็น collabo ที่พอใช้งานได้แต่ว่า rate ในการออกคือออกยากมากๆเลยนะผมตั้งแต่ที่ผมเปิดมาคือแทบจะไม่ออกให้เห็นเลยมันจะออกเพียงแค่เรนเจอร์แบบตัวคู่รองผมคู่เก่งคือผมกล้าพูดเลยนะผมว่าคู่เก่งผมน่าจะเป็นส่วนน้อยผมที่มีคนเปิดได้ผมส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเปิดได้เป็นคู่รองมากกว่าผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาตี rate อาโอบะกันหน่อยละกันเพราะว่าตอนนี้ผมกิ้วของผมตกอันดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมมาอยู่ที่อันดับ 1,000 กว่าผมเดี๋ยวเราจะดันไปอยู่ที่อันดับสูงกว่านี้ละกันผมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS นะผมขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปีแล้วผมและผมกล้าบอกได้เลยว่าร้านค้าเป็นร้านที่รับเติมถูกที่สุดตั้งแต่ที่ผมไปดูมาแล้วผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้าได้เลยนะผมหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่นะผมอยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีนะผมก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เหมือนกันนะผมสำหรับลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ก็ใต้ ปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ